คือไอ้เรื่องวีนทีมงานเนี่ยคือก็อยากให้เข้าใจด้วยว่า คือตัวพี่เองก็เหนื่อยเนาะคือมันเหมือนเราทำงานอยู่คนเดียว คือเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีทีมงานนะก็คือต้องช่วยกัน support แต่ก็เป็นธรรมดาแหละครับว่ามันเป็นรายการสด มันไม่สามารถที่จะระหว่างถ่ายรายการอ่ะ cut แล้วไปนั่งพูดกันก่อนว่าต้องอย่างนี้งี้ แล้วกลับมานั่งถ่ายกันใหม่ได้มันไม่มีทางเป็นแบบนั้นถูกไหมฮะ คือถ้าพูดไปมันก็เดี๋ยวไปว่าทีมงานตัวเองแต่ไม่เป็นไรหรอกคือเจอหน้าก็ด่ามันต่อหน้าอยู่แล้ว <laughs> คือก็ดีก็คือจะได้พูดตรงนี้ให้ฟังเรื่องคืออย่างนี้อธิบายฟังง่ายๆเลยคือ อยากให้เข้าใจเปรียบเทียบดูสมมติพี่เป็นเชฟ พี่เนี่ยกำลังผัดเครื่องแกงอยู่ในกระทะร้อนๆเลย แล้วพี่บอกลูกมือว่าเฮ้ยขอเครื่องปรุงอันนี้หน่อย แต่เครื่องปรุงไม่มา เมื่อไหร่จะมาไม่มาไม่มาเครื่องแกงที่พี่ทอดอยู่มันจะไหม้ไหมล่ะ เข้าใจไหมฮะ คือถ้าคุณจะบอกว่าอ๋อคุณก็หรี่ไฟสิแล้วยกกระทะออกก่อนมันไม่ใช่วิถีของเชฟ แล้วอีกอย่างคือเราทำรายการสดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทีมงานทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วว่าวันนี้เราจะทำเรื่องอะไร ภาพมีให้คุณอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันเตรียมมันพร้อมอยู่แล้วเพราะฉะนั้น คุณแค่เสิร์ฟขึ้นมาเท่านั้นเองผมเรียกภาพปุ๊บคุณก็แค่เสิร์ฟแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้มันก็ต้องพูดกันน่ะ มันคือคนดูเขาก็รอดูอยู่ ถูกไหมฮะคือทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกเวลาเนี่ย จำกัดเข้ามาด้วยเราไม่สามารถที่จะทำรายการถึง3ชั่วโมง5ชั่วโมงรอไปเรื่อยๆได้เพราะว่ามันมีช่วงเวลาของตากล้องก็ยืนขาแข็งแล้ว airtime ที่ on air ไปหรืออะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างฮะมันจะถูกแบบ คือขมักเขม้นมากในการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องทำงานร่วมกันให้ได้อย่างเช่นว่าภาพเราพูดถึงเรื่องนี้คุณก็ต้องเปิดเลย หรือแม้กระทั่งอย่างวันนี้ รีสอร์ท เนี้ยบางที มันมีเหตุเกิดขึ้น ก็ตอนแรกก็เบลอมาดีๆอยู่แล้ว พอภาพต่อไปไม่เบลอรีสอร์ทมาแล้วพี่ก็เลยไม่รู้อ้าวตกลงว่ามึงจะเบลอหรือไม่เบลอ ถูกไหมฮะแต่ถ้าทางที่ถูกที่ควรคือ คุณก็ต้องเบลอเอาไว้ก่อนเพราะอะไรคุณก็ต้องเคารพสิทธิ์ของเขาด้วย แต่อันนี้คุณทำมาคุณไม่เคารพสิทธิ์ของเขาแล้วพี่นะอ๋อไม่เป็นไรครับช่างมันผ่านไปไม่ใช่เพราะเวลาฟ้องกูโดนฟ้อง <laughs> ทีมงานไม่ได้โดนฟ้อง นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่พี่ก็ไม่มายนะถ้าเกิดใครจะว่าพี่โอ้พี่วีนไวทองหรือเปล่าอย่างเงี้ยคือมันด้วยบริบทการทำงานของพี่มันจำเป็นต้องเป็นแบบนี้ พี่เชื่อว่าคุณพุทธอภิวันเป็นยิ่งกว่าพี่อีกนะ
อันนี้โดนแล้วล่ะอันนี้โดนแล้วล่ะอันนี้โดนแล้วล่ะ
จริง
อย่างตอน
พุทธนี่ตบโต๊ะตบโต๊ะตบโต๊ะอย่างเงี้ยเป็นมากกว่าพี่อีกนะ
อย่างใน part หน้าจออย่างเงี้ยครับอันนั้น soft แล้วใช่ไหมหลังหลังข้างหลังกว่านี้ไหม
หลังๆไม่ค่อยขนาดนั้นหรอกแต่หน้าจอบางทีมันแบบมัน action มากไปหน่อยบางทีมันโมโหอะไรอย่างเงี้ย
พี่หนุ่มเคยแซวว่าสรุปแล้วนี่เป็นทีมงานเดียวกับของคุณพุทธะหรือเปล่าทีม
ก็อยากได้สองทีมมารวมกันเหลือเกินตอนเนี้ย
จะเกิดอะไรขึ้นครับ จริงๆมันมีผลไหมครับกับการที่พอแบบสมมติในเคสที่ไม่เบลอออกไปแล้วมันมีผลถึงเราไหมครับว่าเขาฟ้องหรือ
นั่นแหละฮะ มันมีหลากหลายมากนะครับคือเอางี้ดีกว่าย้อนไปถึงเรื่องราวของ ตอนนั้นเนี่ย อาจารย์ออส บางทีช่องบางทีแบบเอามานำเสนอแล้วก็เบลอลายเซ็นกันหรือแบบไม่ได้เบลอหัวกระดาษไงอย่างเงี้ยแกก็ฟ้องเอาอย่างเงี้ย
อ่า
นึกออกว่าคือแล้วพี่เป็นคนทำงานอยู่ข้างหน้าจออย่างเงี้ยพี่เป็นคนอ่านอย่างเงี้ย บางทีเราก็ต้องโดนหางเลขไปด้วยอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเราก็ไม่ได้รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทีเนี้ยอย่างทีมงานของโหนกระแสเองอ่ะพี่ว่า คือประสบการณ์ในทุกๆวันน่ะมันก็จะเป็นสิ่งที่บอกอยู่แล้วว่าอันไหนคุณทำได้อันไหนไม่ควรทำอันไหนไปล้ำเส้นเขามากเกินไปหรือเปล่าอันคือเราก็จะรู้
พี่หนุ่มหน่อย
จริงๆพี่หนุ่มกลัวไหมครับว่ามันจะมีผลต่อคนดูทางบ้านเพราะเขาไม่เห็นว่าเบื้องหลังมันเป็นยังไงแต่ว่าด้วยการที่สิ่งที่เราพูดออกไปหรือแสดงออกไปคนอาจจะตีความแค่ตรงช่วงนั้น
ทุกวันนี้ก็มีคนตีความแค่นั้นเหมือนกันก็ตีแก็จะบอกว่าพี่เป็นวัยทองมั่งเหรอทำไมขี้โมโหทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอโทษด้วยนะสำหรับคนดูทุกๆคนนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ย วิธีการทำงานอ่ะบางครั้งมันแบบมันแย่จริงๆคือบางครั้งมันแย่จริงๆ คือมันเหมือนกับว่า อยากให้มันพร้อมอ่ะอยากให้ทีมงานมันพร้อมแล้วเวลาที่มันเสิร์ฟอะไรออกไปหรือว่ามันนำเสนออะไรออกไปเนี่ยคือมันจะได้แบบ เรื่องมันกระชับ
ค่ะ
แล้วคนก็ไม่นั่งคนดูก็ไม่ต้องมานั่งรอ อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่ง มันจะได้ไม่ต้องไปล้ำเส้นคนอื่นๆเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องพร้อม
พี่หนุ่มมันบั่นทอนจิตใจไหมเวลาเราเจออะไรแบบเนี้ยแบบ
เจอข่าว
นอยไหมแบบเมื่อทำไมเขาตีความมาเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น้อยอะครับคือเข้าใจได้คือพี่เคยเจอมามากกว่านี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยแบบไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่ที่พี่รู้สึกพี่ไม่โอเคมากที่สุดสำหรับการดูรายการโหนกระแสเลยนะที่ไม่โอเคไม่ใช่เรื่องที่มาด่าพี่เลยนะไม่เกี่ยวเลยพี่ไม่สนใจ
เออ
พี่สนใจเรื่องเดียวคือ ไม่อยากให้มีการเบลมเหยื่อเกิดขึ้น อันเนี้ยเป็นสิ่งที่พี่รู้สึกพี่แบบรู้สึกแย่มากอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางทีแบบคนที่ตายไปแล้วคุณก็ไปเบลมเขาบางคนนะใช้คำว่าบางคนก็ไปเบลมเขา อะไรอย่างเงี้ยบางทีบอกว่าผมพี่ก็จะพูด บาปบุญนะบางทีเนี่ยแบบ กรรมมันมีจริงนะบางทีคุณไปด่าเขามากหรือมันอาจจะไปกลับไปถึงตัวคุณด้วยก็ได้อะไรเงี้ย เขาก็จะตอบกลับมาว่าไงมะอ๋อกูไม่มีศาสนากูไม่กลัวกรรม <laughs> อะไรก็จะมีแบบนี้ซึ่งแบบ
แล้วอย่างที่พี่หนุ่มแบบว่าบล็อกนะกูบล็อกจริงไหม
บล็อกจริง บล็อกจริง
<laughs> บล็อกจริงเลยเหรอ
บล็อกจริง
เออไม่ได้ดูนะ
อ่ะก็มันก็ต้องคือบล็อกจริงก็คือไม่ได้ดูเพราะว่าพี่มองว่าคุณเข้ามาในบ้านผมอ่ะ
เออ
คุณเข้ามาดูในบ้านผมถึงบ้านผมเปิดเป็นสาธารณะก็จริงคุณก็มาดูในบ้านผมแต่ถ้าคุณทำผิดกฎบ้านผมผมก็มีสิทธิ์ที่จะทำโทษคุณได้เหมือนกัน
อืม
มันทุกบ้านก็ต้องมีกฎไงฮะ
อืม
และตอนนี้ภาพลักษณ์พี่หนุ่มดุดันไปเลยนะ
พี่ไม่ใช่คนดุเลย
จ้า
จริง พี่ไม่ใช่คนดุแล้วเป็นคนที่แบบคุยได้ตลอดแต่ว่าเพียงแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยพี่มองว่าบางทีมันไม่เหมาะมันไม่ดีจริงๆแล้วพี่ก็แบบบางทีอย่างเงี้ย ผู้หญิงคนนึงหรือคนคนนึงโดนหลอกมาจากมิจฉาชีพ มันก็ต้องดูว่าเขาเป็นเหยื่อ
อืม
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าก็โง่เอง อย่างเงี้ยคือ นึกออกก็โง่เองไม่เขาหลอกไม่ได้ดูข่าวไงก็โง่ไงโง่คือ คนเราอ่ะคือชีวิตไม่เหมือนกัน ถูกไหมครับคือชื่อก็ไม่เหมือนกัน พ่อแม่เลี้ยงมาไม่เหมือนกันการรับรู้มุมของข่าวก็ไม่เหมือนกัน มันก็ไม่แปลกหรอกครับที่บางคนเขาอาจจะไม่รู้จริงๆแล้วเขาไปโดนไม่ได้หมายความว่าเขาโง่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเสียเปรียบคนอื่น เท่านั้นเองไม่อยากให้มีการเบลมเหยื่อกันเท่านั้นแหละ
คุณหนุ่มครับ คุณหนุ่มครับ
พี่หนุ่มใน
เมื่อวานรายการโหนกระป๋องอะฮามากอยากรู้ว่าจะเป็นไปได้ไหมถ้าจะทำทุกสัปดาห์โหนกระป๋อง
อันนี
อันนี้ส่วนตัว้
โหนกระป๋องเหรออยากให้ทำทุกสัปดาห์เหรอก็จริงๆก็อยากจะทำแต่ว่าป๋องไม่ค่อยว่าง
โอ้ย
ครับ
อ๋อฝากขอคิวตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ก็เนี่ยป๋องก็ไม่ค่อยว่างไงแต่ว่า ก็ชอบในการโหนกระป๋องมันก็ทำให้คนได้เห็นว่าทนายแก้วเป็นคนยังไงเลย
ถามว่าทนายแก้วก็ซีเรียสไหมครับผมจากก่อนหน้านี้มีแค่คำพูดพี่หนุ่มแต่ตอนหลังมันมีคลิปประกอบ
แต่ไปซีเรียสอะไรก็มันเรื่องจริงทั้งนั้น
ความน่าเชื่อถือของความเป็นทนายเขาก็เป็นทนายส่วนตัวพี่หนุ่มด้วย
ไม่ใช่คือแก้วต้องอย่างนี้ก่อนแก้วไม่ใช่ทนายส่วนตัวของพี่
อ๋อเหรอ
เพียงแต่ว่าแก้วอ่ะก็จะเป็นคนที่ มาออกรายการโหนกระแสบ่อย นะครับแล้วพี่ก็เห็นว่าเขาอธิบายเรื่องของ ข้อมูลทางกฎหมายได้ชัดได้เคลียร์ในบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคให้แก้วเข้ามาได้บ่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวทนายของพี่มีหลายคนแก้วก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ก็จะมีคนนู้นคนนี้อีกเยอะแยะมากมายเลยครับ
พี่หนุ่มพอมันเกิดการนี้ขึ้นพอหลังจบรายการมันมีการคุยกันไหมกับทีมงานว่าต้องทำยังไงไม่ให้มันเกิดอีกเหตุการณ์นี้
โอ้ คุยทุกวัน แล้วก็เป็นทุกวันอะไรเงี้ย
แต่หลายคนก็รู้สึกว่าเชียร์เรานะหมายถึงพอเกิดการนี้คนก็ลุ้นไปว่าเมื่อไหร่มันจะมาหรือเมื่อไหร่มันจะเบอร์เสร็จ
ก็
หมายถึงคนดูเขารู้สึกว่าอ้าวลุ้น
ไม่หรอกแต่บางทีก็ต้องยอมรับบางทีอาจจะเป็นความใจร้อนของพี่ด้วยก็ได้ ส่วนหนึ่งก็ไม่อยากไปโทษทีมงานทั้งหมดเขาก็คงจะเหนื่อยในมุมเขาแหละ เพียงแต่ว่าเราก็เหนื่อยในมุมของเราต่างคนต่างเหนื่อยไงมันก็อาจจะแบบพอดีเราเป็นเจ้านายไงเราก็เลยว่าเขาได้ไงเขาคงจะไปแอบด่าเราลับหลังอะเป็นไปได้อะไรเงี้ย
สัมผัสได้ไหมสัมผัสได้ไหม
มันต้องมีอยู่แล้วล่ะ เลขานินทานายเจ้าลูกน้องก็ต้องไปด่านายมันเป็นประจำอ่ะที่นี่มีใครไม่เคยบ่นนายตัวเองไม่มีหรอก
รักมาก้รักมาก
โอ ยไม่มีไม่เชื่อหรอกไม่มีหรอกเมื่อไหร่ขึ้นเงินเดือนให้กูทีวะเนี่ยกูจะงุ้นต้องมีพี่บอกเลยต้องมี นี่นะ นะ